สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเด็กและเยาวชนที่เกิดขึ้นในสถาบันการศึกษาของไทยนั้นดูจะมีความน่าเป็นกังวลอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนเป็นเรื่องที่น่าตกใจทีเดียวนะครับไม่เฉพาะในระดับประถมหรือมัธยมเท่านั้นแม้แต่ในสถาบันอุดมศึกษาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงก็มีการใช้ความรุนแรงกับนิสิตนักศึกษาอย่างที่เป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่ในเวลานี้นะครับ ว่ากันตามจริงแล้วระบบการศึกษาหรือว่าการจัดการศึกษาของไทยนั้นก็ผ่านการพัฒนาการปฏิรูปมาแล้วหลายยุคหลายสมัยด้วยกันนั่นหมายความว่าการลงโทษนักเรียนนิสิตนักศึกษาก็ควรจะหมดไปจากโรงเรียนหรือในระบบการศึกษาของไทยได้แล้วนะครับแต่การที่ยังคงเห็นภาพครูบาอาจารย์ใช้ความรุนแรงกับนักเรียนลงโทษนักเรียนด้วยวิธีการที่รุนแรงนะครับดูเหมือนยังเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่ในสังคมไทยหรือไม่นะครับปัญหานี้สะท้อนอะไร อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความตกต่ำของการจัดการศึกษาของไทยสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการพัฒนาคุณภาพพลเมืองของสังคมไทยด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งก็คือหากการสร้าง คุณภาพของพลเมืองไทยด้วยการใช้ความรุนแรงการกดขี่ในลักษณะที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเด็กและเยาวชนแบบนี้สังคมไทยในอนาคตก็อาจจะเต็มไปด้วยการใช้ความรุนแรงที่เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับทางกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาก็ได้มีการเคลื่อนไหวในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับกลุ่มนี้มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาโดยตลอดจึงมีการออกแถลงการณ์นะครับเรียกร้องให้ครูบาอาจารย์นั้นหยุดการลงโทษนักเรียนด้วยการใช้ความรุนแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจและได้มีการรณรงค์นะครับล่ารายชื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับไม่เฉพาะในหมู่นักเรียนที่ไม่เห็นด้วยกับการลงโทษนักเรียนอย่างรุนแรงผ่านทางเว็บไซต์ change.org นะครับเพื่อที่จะนำรายชื่อที่จะมีการลงชื่อนับจากนี้ไปยื่นเสนอต่อองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN นะครับในการที่จะให้มีการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนในสถานศึกษาไทยทั่วประเทศ เราจะไปพูดคุยรายละเอียดเรื่องนี้นะครับกับเลขาธิการกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนะครับน้องแตม คุณ สันหณัฐศรัทธาพรนะครับสวัสดีครับน้องแตมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลงโทษนักเรียนที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็มีเห็นกันบ่อยมากๆในยุคปัจจุบันแน่นอนเมื่อก่อนเราก็จริงๆแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นเป็นปกติในสังคมไทยนะฮะที่เห็นการลงโทษนักเรียนอยู่ในสถาบันการศึกษาต่างๆแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยขึ้นมีคลิปมีสามารถถ่ายทำได้ในโรงเรียนเนี่ยนะฮะบ่อยขึ้นเพราะงั้นเราเห็นภาพนี้บ่อยขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมาแล้วเกือบทุกอาทิตย์ใน ในหลายๆที่ทั่วประเทศไทยก็ได้แต่เราไม่ได้เห็นภาพแต่เมื่อเทคโนโลยีมือถือกล้องต่างมันถูกถ่ายมากขึ้นมันถูกขึ้นมาให้เห็นในโลกโซเชียลมีเดียมากขึ้นเราก็เห็นปัญหาเนี้ยถี่ขึ้นมากขึ้นอันนี้ก็เป็นประเด็นแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมามากตอนนี้มันเป็นปกติของมันตั้งแต่มีการศึกษาในประเทศไทยแล้วก็ว่าได้ทีนี้จะแก้ปัญหานี้อย่างไรล่าสุดที่มีการเอาอะไรนะรองเท้าใช่ไหมฮะไป
ครับผม
ให้เด็กได้กราบแล้วก็ขณะเดียวกันก็เอารองเท้าไป ตบหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ภาพเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นอันนี้รวมทั้งก่อนหน้านี้ที่มีการตีก้นเด็กจนใช่ไหมฮะช้ำเลือด
ช้ำเลือด
บาดเจ็บ เราก็ได้คุยไปบ้างแล้วแล้วก็มีอื่นๆอีกมีตบบ้องหูนะฮะรู้สึก ล่าสุดก็เนี่ยอยู่ใน 2-3 วันนั้นนะเกิดขึ้นบ่อยมากเอ๊ะเราจะ คือจะทำอย่างไรฮะเมื่อครั้งที่แล้วน้องแตมก็ได้คุยให้ฟังว่าจะพยายามที่จะรณรงค์แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของการลงโทษนักเรียนโดยการใช้ความรุนแรงการกระทำกับเด็กในลักษณะที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียทั้งในแง่ชื่อเสียงอับอายของความเป็นคนเนี่ยนะฮะลดทอนศักดิ์ศรีของความเป็นคนนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้วก็การ ใช้ความรุนแรงทำให้ เลือดเนื้อร่างกายของเด็กถูกกระทำอย่างรุนแรงอันนี้เป็นเรื่องที่ในระเบียบของกระทรวงศึกษาเองก็มีการยกเลิกไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ทีนี้ เราก็ไม่เห็นองค์กรไหนเลยนะฮะยังไม่เห็นองค์กรไหนเลยที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ก็มีกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนี่แหละที่พยายามที่จะหยิบขึ้นมาแต่ด้วยความที่เป็นองค์กรของเด็กเองพลังของการขับเคลื่อนจึงอาจจะไม่รุนแรงไม่มีผลมากนักแต่ก็ต้องทำต่อเพราะไม่มีองค์กรไหนที่จะออกมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะยังคงเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกันอยู่ระหว่างเฮ้ยก็ต้องตีนั่นแหละรักลูกก็ต้องตีรักวัวก็ต้องผูกอะไรเงี้ยตามความเชื่อของไทยทีนี้ ในเมื่อไม่มีองค์กรไหนเลยที่จะออกมาทำเรื่องนี้เนี่ย จะทำอย่างไรที่จะหยุดยั้งการใช้ความรุนแรงหรือตีเด็กนักเรียน ไม่เฉพาะแต่ในโรงเรียนละฮะในสถานศึกษาทั่วไปมหาลัยก็มีอย่างที่เราเห็นเนี่ยทีนี้จะทำอย่างไร กับปัญหานี้ครับ
คือความจริงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียดายภาษีมากเลย
อืม
เพราะว่าหน้าที่เนี่ยเป็นหน้าที่ขององค์กรสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย
อืมใช่
ที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์ ที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการ
ใช่ครับ
เป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องทำ research แต่ละวันว่ามันมีหน้าที่อะไรบ้างผมตั้งแต่รับตำแหน่งเลขาธิการวันแรกเนี่ยข่าวแรกผมได้รับคือข่าวการตีนักเรียนต่างๆผมเห็นข่าวพวกนี้ซ้ำและซ้ำเล่าวนไปวนมา
อืม
ผมเห็นตอนเนี้ย ประมาณจะเกือบ200รูปไปแล้ว
อืม
200ข่าวนี้บางข่าวก็ไม่เป็นข่าวบางข่าวก็เป็นเรื่องอย่างเช่นกรณีนี้ครูวางเท้าบนหัวนักเรียน เขาได้ทำการ ลาสอนไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เห็นไหมครับผม
อันนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่านี่คือกรณีไหนนะครับ
อันนี้คือกรณีครูวางเท้าบนหัวนักเรียนครับผม
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้น
คือเขาตอนนี้เขาได้ ลาสอน ไปที่เรียบร้อยแล้วไม่กำหนด แล้วผมคิดว่าไม่น่าจะตั้งกรรมการสอบได้เพราะว่าเขาลาสอนไป
อืม
ก็เหมือนกับลางานปกติครับผม
อืม จะเอาผิดอย่างไรถ้าอย่างนั้นคือให้ออกไปเลยหรือว่าลางานเสร็จก็กลับมาสอนปกติยังไงครับ
ลางานเสร็จปุ๊บกลับมาสอบกลับลางานเสร็จปุ๊บอะกลับมาเจอกรรมการสอบแต่ถ้าเกิดว่าจะมากรรมการสอบอะให้มีผลที่ย้ายเนี่ยผมอยากให้เขา หยุดการสอนสักระยะหนึ่งแล้วก็ไป ทำเหมือนกับสมาธิที่ตัวเองสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็เข้ามาให้สู่กระบวนการการตรวจสอบทางจิตวิทยา
อืม
แล้วก็ผ่านการจิตวิทยาแล้วก็กลับมาสอนเหมือนเดิมครับ
อืม
และมีคลิปหนึ่งที่พี่จอมบอกผมเมื่อกี้ก็คือคลิปนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คิดยังไงฮะกับกรณีนี้
อันนี้เป็นการผมอันนี้ผมหาข่าวแล้วจริงๆผมถามทุกคนทั้งกลุ่มเลยว่า ไอ้กรณีคลิปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีข่าวเลย แล้วในคลิปมันเกิดอะไรขึ้นมันมีเนื้อหาอะไรบ้างทำไมอยู่ดีนักเรียนออกมาแล้วครูเอาเท้าไล่ตบนักเรียน
อืม
ผมยังงงอยู่เลยตอนนี้จริงๆแต่ผมก็มองว่าเฮ้ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อันนี้คืองงจริงๆนะตั้งแต่กรณี นักครูอาจารย์ล็อกคอพิเศษ
อืม
ครูตีนักเรียนช้ำ
อืม
โดนตบบ้องหู โดน ให้กราบรองเท้าว่าอย่างไอ้คลิปกราบรองเท้าเนี่ยที่เอาวางหัวนี่ใช่ไหม เมื่อเช้าผมไปดูข่าวช่องหนึ่งก็เขาบอกว่าพี่สาวเขาบอกเปิดเผยว่า ความจริงอะต้องการให้เด็กนักเรียนคนนั้นคาบรองเท้าด้วยแต่นักเรียนไม่ยอมก็เลยใช้การ
อืม
เขกรองเท้าแทนและกราบเท้าไป
อืม
ผมเลยงงว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย
อืม ครับ
ผมไม่เคยงงอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยว่า ทำไมการกราบมันสำคัญขนาดนั้นหรอ
ครับแต่เราก็ไม่รู้ที่ไปที่มาของการให้กราบรองเท้าใช่ไหมฮะ พอจะทราบไหมครับ
ไม่รู้
อืม
อ๋อถ้าเป็นที่มาเพราะว่าผมอ่านข่าวเมื่อกี้เจอว่าเหมือนกับว่าอาคารเนี่ยห้ามใส่รองเท้าขึ้น ห้ามใส่รองเท้าขึ้นอาคาร และพอมีเด็กคนใส่รองเท้าขึ้นอาคารเนี่ยก็ต้องจัดการในการ
อืม
ให้กราบ ซึ่งผมบอกว่า แล้วทำไมคุณไม่สอนเขาล่ะว่าห้ามใส่รองเท้าขึ้นอาคารเขาจะได้ทำอีก
อืมอาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่าสอนแล้วบอกแล้วแต่ก็ไม่เชื่อฟังยังคงฝ่าฝืนกฎระเบียบใส่เข้ามาอีก
ทำไมต้องให้เขากราบ ก็ คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าได้มีการสั่งสอนหรือเปล่าแต่ถ้ามาผมบอกแล้วผมเป็นคนนอก
อืม อืม
คือผมมองว่าการทำอย่างนั้นน่ะ คนนอกมองไม่ดีแน่
สมมติฐานบอกว่าเด็กฝ่าฝืนกฎก็คือยังคงใส่รองเท้าเข้าไปในห้องในโรงเรียนที่ถูกห้ามใส่รองเท้าเข้าไปเนี่ยแล้วก็ลงโทษด้วยวิธีนี้ คิดยังไงวิธีการลงโทษนี่ก็คือเหมาะสมกับความผิดไหมครับห้ามแล้วมีกฎระเบียบแล้วแต่คุณยังฝ่าฝืนกฎระเบียบอยู่
ไม่เหมาะสมนะเพราะว่าการกราบรองเท้าเนี่ยมันคือมันไม่ใช่เรื่องหรอกถ้าแบบให้ไปกราบพระอย่างเงี้ยยังพอแบบ ยังพอเข้าใจได้ว่ากราบเพราะอะไร
อืมฮึ
แต่การกราบรองเท้าเนี่ยผมมองยังไงผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกราบมันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหนึ่งศาสนาของ
อืม
สากลมีศาสนากราบรองเท้า
ครับ
หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ไม่รู้เพราะว่าแต่การมองเนี่ยผมมองว่า อาจจะมีอะไรผิดเพี้ยนสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
เกี่ยวกับว่าเฮ้ยทำไมต้องไปกราบเท้าอย่างนี้บ้าง
อืม
อันนี้เองก็ตั้งแต่เป็นเลขามาเป็นนักเรียนมาเนี่ย17 ปีเนี่ยผมเองยังหาคำตอบไม่ได้
อืมครับคือวิธีการลงโทษ นักเรียนของครูเนี่ยก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไปนะฮะ คือถ้าไม่ทุบไม่ตีไม่ทำให้เจ็บในแง่ของร่างกายและจิต ในแง่ของร่างกายแล้วก็อาจจะทำอย่างรูปแบบที่ว่าให้ยืนบนโต๊ะให้คาบรองเท้า ให้กราบรองเท้าให้ทำอะไรที่ไม่ต้องลงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ทำให้ มีการทำร้ายทางด้านจิตใจอ่ะใช่ไหมฮะสร้างความเสื่อมเสียต่อตัวเองอันนี้ก็เป็นรูปแบบต่างๆที่นี้ ถ้าเรามองในแง่ของการลงโทษนะฮะที่วันก่อนน้องแต้มก็บอกว่าจริงๆเรื่องของการตีเนี่ยมีการระเบียบเนี่ยยกเลิกไปแล้วไม่มีการให้ใช้แต่ว่ามันก็ อยู่ระหว่างอารมณ์อร่วยหรือเรียกว่าแล้วแต่เหตุผลของโรงเรียนว่าจะใช้หรือไม่ใช้ถ้ามีเหตุผลมากพอที่จะใช้ก็สามารถที่จะใช้ได้แต่ว่าสิ่งที่มีการลงโทษนักเรียนจริงๆเนี่ยที่ระเบียบของกระทรวงศึกษากำหนดไว้ก็มีเพียงแค่4ประเภทเท่านั้นก็คือตักเตือนนะฮะเมื่อตักเตือนแล้วไม่ทำตามอีกก็ต้องมีการตัดคะแนนจากนั้นก็มีการ ทำทันบนไว้นะและถ้าหากว่าทำทันบนแล้วตักเตือนและตัดคะแนนแล้วยังคงทำกิจกรรมนั้นอยู่ก็อาจจะต้องนำไปสู่การเข้าสู่โหมดของการปรับทำกิจกรรมเพื่อปรับพฤติกรรมที่ยังคงทำอยู่และสุดท้ายถ้าเกิดยังคงทำไม่ได้ใน4ขั้นตอนนี้ก็ต้องให้ไปอยู่ที่อื่นอันนี้ก็เป็นลักษณะของการลงโทษนักเรียนที่กำหนดไว้ในระเบียบแต่การตี ก็ไม่ได้พูดถึงว่าให้มีการตีนั่นแสดงว่าการตีก็ถูกยกเลิกไปแล้วแต่ยังคงใช้กันอยู่อันเนี้ย ไม่ จะทำอย่างไรคือจะต้องให้กระทรวงศึกษาธิการทำอย่างไรครับบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยการตีหรือการทำให้นักเรียนรู้สึกเสื่อมเสียในเชิงของ อะไรนะลดคุณค่าของความเป็นคนลงเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการต้องจริงจังกับเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่ปล่อยปละละเลยให้เห็นข่าวนี้อยู่ทุกวันหรือไม่ใช่ทุกวันสิ อยู่เรื่อยๆเนี่ยอันนี้ จะกดดันต่อกระทรวงอย่างไร
คือส่วนตัวผมเนี่ยหมดหวังกับกระทรวงสาธารณการไทยเรียบร้อย
ครับ
คืออย่างวันก่อนเราพูดในรายการพี่จอมเนี่ยคือ
อืม
ผมเคยยื่นหนังสือใช่ไหมแล้วก็โดนทำพฤติกรรมอย่างนั้นใส่
อ่า
หากใครยังไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดู ก็คือเจอพอพันโดนทำพฤติกรรมอย่างนั้นใส่ปุ๊บผมก็หมดหวังแล้วว่าเอ้ย นักเรียนมาร้องเรียนทำไมถึงเจอพฤติกรรมอย่างนี้
อืม
ผมก็ได้ไปปรึกษาหลายคนในกลุ่มบอกว่าอย่าไปหวังเลยกับกระทรวงการไทย หวังที่นี่ดีกว่าสากลกว่าเยอะ
อืม
นั่นคือ UN นะผม UN เนี่ยก็เป็นองค์กรเหมือนกับปกป้องสิทธิมนุษยชนด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
มีทั้ง UN UNICEF ต่างๆมากมาย
อืม
คือผมมองว่า UN เนี่ยคือความหวังของผม
อืม
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยได้จดสนธิสัญญากับ UN ไว้ว่าจะไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในไทย
อืม
ผมตอนนี้ทั้งกลุ่มผมได้ทำกิจกรรมแคมเปญในการล่ารายชื่อ
อืม อืม
ส่วนตัวผมมองอีกว่าอยู่ที่ 5,000 ถ้าครบ 5,000 แหละจะยื่นไปที่ UN
อืม
จะมีการ จัดคนไปที่ยื่นเสนอที่ UN แล้วก็ให้ UN ในการทำหน่วยทำต่างๆในการกดดัน
ครับ
กระทรวงการมากกว่าเพราะว่าเรื่องที่ผมเป็นเด็กเนี่ยมันจะกดดัน กระทรวงไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ทางหนึ่งผมก็โดนบล็อกด้วยบางสิ่งบางอย่างทำให้ไม่สามารถออกตัวได้แรงมากพอ
อืม อืมครับครับคือรณรงค์ประชาชนทั่วไปด้วยใช่ไหมไม่เฉพาะแต่เป็นนักเรียน
ไม่ครับผมทั่วไปครับผม
อืมครับวิธีการที่จะรณรงค์ประชาชนที่สนใจแล้วก็เห็นด้วยกับการที่จะรณรงค์ให้มีการหยุดตีนักเรียนหรือว่าทำร้ายนักเรียนอย่างรุนแรงเนี่ยจะสามารถ ทำยังไงฮะคือเข้าไปในเว็บไซต์ change.org ใช่ไหมครับ
ครับผมนี่ครับผม
เออ
ก็ลงไปกดปุ่มสีแดงนี่ครับผมแล้วก็ไปการลงชื่อ
เออ ครับ
หากอยากให้ ความรุนแรงในโรงเรียนหรือสถานศึกษามหาลัยหมดไปก็ช่วยการลงชื่อเลยนะครับ
อืม แล้วเมื่อได้ชื่อ 5,000 ชื่อขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีการยื่นที่ UN ถึงเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเราเคยทำแล้วแต่ว่าก็ถูกบล็อกด้วยวิธีการต่างๆและอย่างหนึ่งก็นำมาสู่เรื่องแรงกดดันใช่ไหมฮะที่โรงเรียนแล้วก็ต่อตัวผู้เรียนด้วยเหมือนกันซึ่งทำให้ทำงานลำบากและกันเดียวกันก็เป็นภาวะของความกดดันที่ไม่สามารถที่จะขยับไปในระดับ พื้นฐานระดับต้นสังกัดของโรงเรียนได้ก็คือกระทรวงสาธารณสุขทีนี้ทำไมถึงมองข้ามกสมครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอันนี้ไม่มีความหวังเหมือนกันแล้วก่อนที่ขยับไปยัง UN เนี่ยทำไมไม่ไปที่กสมก่อนนะ
ก็เพราะว่าหลายๆหลายๆอย่างที่ผมเห็นมาเนี่ยคือข่าวต่างๆเนี่ย ไม่ว่ายื่นเท่าไหร่อ่ะเหมือนกสมก็เหมือนกับว่าปล่อยปละละเลยก็ได้อย่างเงี้ยคืออันนี้ผมไม่ได้หมิ่นหรือวิจารณ์นะแต่ว่าผมมองตามความจริง
อืม อืม
คือผมเห็นว่า ไม่เคยมีอะไรคืบหน้ามาก่อนเลย
อืม
คือผมคิดว่าถ้าผมยื่นไปเนี่ยอย่างน้อยคือผมอะไปขอร้องเขาว่าร่วมลงชื่อกับเรา
อืม อืม
อย่างน้อยเนี่ยเป็นชื่อเขาเป็นเกียรติเขาเขาอาจจะมีประวัติมีอะไรต่างๆนานานะคือเราไปขอเขามาแล้วถ้าเราขอเขามาแล้วเราทำของเสียฟรีอ่ะคือเหมือนเราแบบ
อืม
เราทำแย่อะเราทำผิดกับเขาอะ
ครับ
ผมรู้สึกผิดไงผมรู้สึกว่าถ้าทำแคมเปญไปขอร้องใครเนี่ย
อืม อืม
หรือไปขอร้องมาช่วยเนี่ยผมก็ทำให้เขาดีที่สุด
อืม
ผมจึงเลือกไปที่ยูเอ็นมากกว่าเพราะว่าที่นั่นนะประสิทธิภาพดีกว่าเยอะ
ครับ อืมครับคือถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นคนออกมาปกป้องนะฮะสิทธิ คุณค่าของความเป็นเด็กและเยาวชน เป็นจะเรียกว่าเป็นภารกิจหลักของผู้ใหญ่ด้วยซ้ำแต่ในสังคมไทยพวกคุณต้องออกมาปกป้องตัวเองโดยที่สังคมผู้ใหญ่เองกลับละเลยเนี่ยนี่รู้สึกยังไงครับ
ใช่ รู้สึกแบบ ก็บางทีรู้สึกเฉยๆเพราะว่าอยู่ในประเทศนี้มานานแล้วอาจจะเป็นเรื่องปกติของประเทศนี้ก็ได้
ครับ อืม
เนี่ยอย่างวันก่อนเพื่อนผมคนหนึ่งเขาไป พบท่านทูตฟินแลนด์พูดเกี่ยวกับ
อืม
ประเด็นต่างๆและการศึกษาอันนี้เป็นรูปนะครับผม
อืม
ขอ เบลอหน้าเพื่อนคน
อ๋อโอเคครับ
ครับผมส่วนคนนี้คือท่านทูตฟินแลนด์
อืม
ที่ผมตกใจมากที่แบบ พบเอกอัครราชทูตของฟินแลนด์ในประเทศไทย
อืม
คือมองเอ้ยพบท่านทูต ที่คนเข้าหายากขนาดนั้นทำไมเข้าถึงได้เขาบอกว่าแค่บอกเป็นเยาวชนเนี่ยก็เข้าถึงได้แล้ว
อืม
มันตกใจโอ้ใช่เหรอ
อืม
ว่าในการพบรัฐมนตรีปลัดกระทรวงเนี่ย ก็ภาระงานก็มากอยู่แล้ว
อืม
และยิ่งเป็นเอกอัครราชทูตอ่ะ
อืม
ซึ่งมีงานล้นมือแน่ๆเพราะว่ายิ่งมาอยู่ต่างแดนด้วยงานยิ่งล้นมือมากแน่ๆเขายังมีเวลาพบเยาวชน
อืม
ซึ่งไม่ใช่เยาวชนด้วยเขาเลยนะ ผมมองว่าเขาแบบนับถือเขาจริงๆเลยว่า
อืม ครับครับ
คุณสุดยอดมาก
ใช่ใช่แต่ทีนี้ แหมในประเทศไทยเนี่ยพวกคุณต้องออกมาต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของคุณเองแทนที่จะเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่มันก็เป็นเรื่องที่โอเคคุณบอกคุณก็ชินเพราะว่าอยู่ประเทศนี้มานานแต่ว่าแหมมันก็น่าเศร้าใจเหมือนกันนะฮะในขณะที่ผู้ใหญ่เมืองไทยก็บอกว่าโอเคเห็นคุณค่าของเด็กและเยาวชน เยาวชนคืออนาคตของชาติจะต้องทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีทั้งด้านจิตใจสภาพร่างกายเพื่อเป็นพลเมืองที่จะนำพาประเทศไปข้างหน้าแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนถูกละเลยในสายตาของผู้ใหญ่มาก เหมือนกันในยุคปัจจุบันนะอย่างที่พูดอย่างนี้มันมีอะไรนะประจักษ์พยานชัดเจนเช่นเรื่องของการเนี่ยลงโทษนักเรียนลงโทษเด็กอย่างรุนแรงผู้ใหญ่ก็มองว่านี่คือเป็นเรื่องที่รักเด็กห่วงใยเด็กก็ลองทำอย่างนี้แหละในขณะเดียวกันหน้าที่ขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนทางด้านเด็กและเยาวชนก็ดูเหมือนว่าไม่เคย take action เรื่องพวกนี้เลยอะนะฮะแต่พวกคุณก็ต้องมานั่งสู้มานั่งทำกันเองก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะแต่ว่าก็อธิบายอย่างที่ว่าไปแล้วก็ต้อง ก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตัวเองนะฮะแทนที่จะ
ใช่ครับ
อืม
ผมยังได้เห็น feedback อันหนึ่งคือเหมือนเด็กคนที่โดนไปเนี่ยเขายังแบบ ออกมาพูดว่าเขามีแรงกดดันส่วนหนึ่งแต่ผมยังไม่รู้ว่าเป็นแรงกดดันจากฝั่งไหน
อืม
มีคน inbox มาที่เพจว่ามีคนกดดันน้องอาจจะต้องย้ายโรงเรียน ผมก็งงว่าเอ้ยน้องไม่ใช่ฝ่ายผิดนะทำไมน้องย้ายโรงเรียนล่ะ
อืม
อันนี้ผมก็อยากให้น้องถ้าน้องได้ดูคลิปเนี่ยอยากให้น้องติดต่อมาที่เพจกลุ่มการศึกษาไทยหน่อยเพราะว่า
อืม
อยากรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดถ้ามีปัญหาอะไร
อืม
จะได้ช่วยเหลือกันได้
อืมครับ ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในโรงเรียนเนี่ยเด็กจำนวนไม่น้อยนะฮะมีโทรศัพท์มือถือกันอยู่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการที่จะ ทำให้โลกภายนอกได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเด็กในโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยน่าจะรณรงค์แล้วก็ให้เพื่อนๆในโรงเรียนทุกโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ใช้หลักฐานตรงนี้ในการที่เพราะว่า เราจะไปต่อสู้กับปัญหานี้ในโรงเรียนเนี่ยโดยการต้องหาพยานหลักฐานส่วนอื่นต้องเอา พยานปากโน้นเอาเอกสารชิ้นนี้มาดูเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่า
ใช่
โรงเรียนกระทำผิดเนี่ยมันก็ยากแต่ว่าการได้เห็นคลิปหนึ่งคลิปเวลาถ่ายออกมาเนี่ย มันชัดเจนมากอะนะฮะในการกระทำเพราะงี้ เราจะรณรงค์อย่างไรให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียนเนี่ยใช้มือถือกันให้มากและเห็นอะไรที่มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนการทำร้ายจิตใจและร่างกายของเด็กและในโรงเรียนอย่างรุนแรงเนี่ยเราควรจะถ่ายภาพกันไว้เยอะๆรวบรวมภาพนั้นไว้และนำไปสู่การให้แก้ปัญหาหรือนำไปสู่การจัดการกับปัญหานี้ได้อันนี้เราน่าจะเป็นโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันไหมฮะในการที่จะสอดส่องดูแลเรื่องนี้กัน
คือเรื่องนี้ผมยังไม่เคยอยู่ในหัวผมเลยเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าเกิดมีคลิปคลิปหนึ่งหลุดเข้ามาเนี่ยจะมีการกระบวนการการสอบสวนว่าใครเป็นคนขายคลิปนี้
นั่นคือปัญหาทีนี้ใช่ฮะ
เรื่องนี้อยู่ในห้องเรื่องนี้อยู่ห้องไหนรูปนี้ใครถ่าย
อืม
ใครอยู่บริเวณนั้นบ้างเด็กทั้งหมดจะถูกเรียกมาสอบสวน
ใช่
และเด็กทั้งหมดอาจจะโดนข้อหา
อืม
ทำลายชื่อเสียงโรงเรียน
อืม
และอาจจะโดนทัณฑ์บนเหมือนกับ
ใช่โอเค
นักกิจกรรมหลายๆคนได้
ถ้าเราทราบปัญหานี้แล้วเนี่ยจะทำอย่างไรฮะที่จะให้เด็กส่งเข้ามาแล้วโดยที่เด็กคนนั้นคนส่งเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบกับโรงเรียนอันนี้มีมาตรการอะไรไหมครับ
มีครับผมแต่ว่าต้องรอที่ทั้งหมดอะอยู่ในตัวเอกสารของ UN ด้วยที่ผมกำลังจะยื่นเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณฝ่าฝืน คำสั่งของ UN หรือว่าการช่วยเหลือของ UN เนี่ย ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะพึ่งใครในโลกนี้
อืม ครับครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่ามาตรการหนึ่งที่จะต้องเสนอให้องค์กรระหว่างประเทศมาดูก็คือให้การปกป้องเด็กนักเรียนที่เป็นพยานใช่ไหมในเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ เด็กถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนในโรงเรียนใช่ไหมเช่นถ่ายภาพได้เก็บภาพได้เด็กคนนี้ก็จะได้รับการปกป้องด้วยไม่ใช่ถูกกดดันจนต้องออกไปหรือไม่สามารถเรียนจบหรือไม่สามารถที่จะมีความสุขกับการเรียนอยู่ต่อไปได้แต่ถูกกระทบจากทางโรงเรียน
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหา
หลังจากเหตุการณ์ที่ผมแบบไม่อยากพูดถึงเนี่ย มีเพื่อนทั้งในและต่างประเทศเนี่ยทักมาเยอะมากว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็เล่าให้ฟังบางส่วนแล้วว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นนะเขาก็เข้าใจกันเพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดานะกิจกรรมมาซึ่งผมไม่อยากพูดอีกเพราะว่าเดี๋ยวเดือดร้อน
อืม ใช่ครับซึ่งเนี่ยมันก็มีแล้วก็พอถ่ายคลิปนี้ออกมาเด็กที่ถ่ายก็จะได้รับผลกระทบและถูกลงโทษอย่างที่ว่าอันนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลนะฮะแล้วก็จะทำให้ คลิปพวกนี้หรือว่าปัญหาพวกนี้จะถูกสะท้อนออกมาเยอะ แต่นั่นแหละสิ่งที่จะต้องอธิบายให้สังคมได้เข้าใจด้วยเหมือนกันก็คือระหว่างเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบการเรียนรู้ในการที่จะปฏิบัติตามกฎวินัยของโรงเรียนกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนมันควรจะไปด้วยกันได้ไหมอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยก็อาจจะต้อง สร้างความเข้าใจกับสังคมด้วยเพราะบางทีเวลาเรานักเรียนออกคลิปพวกนี้มาเช่นเราต้องอธิบายเหมือนกันว่าทำไมมันถึงขัดแย้งต่อเรื่องของหลักการสิทธิมนุษยชนกับการต้องเคารพกฎระเบียบวินัยของโรงเรียนอันพวกนี้มันคือมันควรจะไปด้วยกันได้ไหมหรือไม่ได้อย่างไรอันนี้ผมคิดว่ามันต้อง ครับ
คือผมมองว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม
ครับ
คือถ้าโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยโรงเรียนต้องเคารพกฎหมายไทย อย่างที่สองไม่ว่าโรงเรียนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ว่าประเทศไทยเนี่ยไปจดสัญญาอะไรมาเนี่ยโรงเรียนต้องรับรู้ว่าประเทศไทยไปจดสัญญาสิทธิมนุษยชนมานะคุณต้องไปปฏิบัติตามกฎอะไรอีกทีหนึ่งด้วยไม่ใช่จะแบบเหมือนเนี่ย
อืม
คือผมรู้สึกเหมือนแบบกฎหมู่ไปสู้กฎหมายอะประมาณนั้น
เราก็คงทราบว่าในสังคมไทยมันมีความเชื่ออยู่มากเหมือนกันว่าเด็กต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัย แล้วก็ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะแต่ว่า เนี่ย ทำยังไงถึงจะบอกว่าการกฎปฏิบัติตามกฎระเบียบ
คือ
วินัยเนี่ย
คือมันเถียงไม่ค่อยได้ในโรงเรียนผมว่าด้วยความบางอย่างมันแบบมีที่สูงกว่านั้นนะแล้วก็ด้วยความที่เราคุยกันคนภาษา ก็อาจจะแบบสื่อสารกันแบบคือคุยกันไปก็ทะเลาะกันออกมาก็เลยแบบหลีกเลี่ยงการคุยมากกว่า
อืม อืม แต่ก็ต้องคุยถูกไหมฮะต้องอธิบายทำความเข้าใจ
ใช่ครับ ต้องอาจจะแบบถ้าแบบเรื่องใหญ่ๆจริงๆนะต้องคุยแล้วแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบจะพยายามแบบมองมันผ่านไปอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นการตีจะไม่มองผ่านแต่แบบเป็นเรื่องกางเกงสั้นมันน่าจะพยายามมองมันผ่านไป
อืม อืมอืมใช่สุดท้ายจะมีอะไรที่จะฝากถึง หรือจะรณรงค์หรือจะพูดอะไรกับประชาชนคนไทยทั่วประเทศไหมครับที่จะให้ร่วมกัน ลงชื่อใน change.org เพื่อจะรวบรวมรายชื่อให้ได้มากกว่า 5,000 รายชื่อแล้วก็ยื่นต่อ UN จะเชิญชวนอย่างไรเชิญครับ
ก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่เห็นด้วยกับกลุ่มประชาธิปไตยและก็เห็นด้วยว่าจะไม่ให้มีการละเมิดสิทธิชนในโรงเรียนมหาลัยเนี่ยช่วยกันลงชื่อที่เว็บ Change.org โดยหาได้ที่เพจกลุ่มอาสาคนไทย นี่ครับผม
ที่เว็บไซต์นะครับ
ปุ่ม ใช่ครับผมปุ่มแดงๆครับกดก็คือการลงชื่อแล้ว
ครับต้องพิมพ์อะไรไหมฮะสำหรับคนที่
ไม่ต้องพิมพ์ครับผมอาจจะพิมพ์ชื่อ ชื่อนามสกุล วันเกิด
อืม อืม
แล้วก็อีเมลแค่นั้นเองครับผม
อืมครับ ซึ่งแล้วก็อันนี้เข้าไปใน Facebook ของคือถ้าไม่เข้าไปใน เว็บไซต์ change.org ใช่ไหมเข้าไปใน Facebook ของเครือข่ายกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยใช้คำว่ากลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยมันก็มีช่องทางที่จะไปกดสู่การลงชื่อ
ใช่ครับ
นะฮะในกรณีการห้ามตีนักเรียนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืมอืมครับก็ คงต้องดูนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะไปยื่นเมื่อไหร่อย่างไรก็คงเดี๋ยวจะได้ติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วก็
ครับผม
5,000รายชื่อใช่ไหมฮะที่จะต้องการให้ได้
ใช่ครับ
ครับเองนักเรียนเองในโรงเรียนต่างๆถ้าหากว่ามีข้อมูลในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนการลงโทษนักเรียนลงโทษเพื่อนๆหรือตัวเองอย่างรุนแรง ก็ส่งมาที่ คือนอกเหนือจากเรื่องของการลงใน Facebook ในโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย เครือข่ายการศึกษาความเป็นไทยก็รับเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าจะให้ลงพื้นที่ไปเลยเนี่ยคงไม่ไหว
ใช่แน่นอนแต่ว่าติดต่อผ่านเข้ามาที่อย่างน้อยก็ inbox เข้ามาใน Facebook เครือข่ายหรือว่ากลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยอันนี้ก็สามารถที่จะถึง มือของน้องหรือกลุ่มน้องๆที่ทำงานเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับเอาละครับก็ขอบพระคุณน้องมากนะฮะที่ให้เกียรติแล้วก็พูดคุยสะท้อนปัญหานี้แล้วก็นำไปสู่การดูแลแก้ปัญหาของเด็กและเยาวชนด้วยตัวของเด็กและเยาวชนเองนะ
เอออีกอย่างหนึงนะครับผมอันนี้ผมมาสัมภาษณ์ในนามเลขาธิการนะครับไม่ใช่นักเรียนโรงเรียนอะไร
ใช่ครับใช่ครับในฐานะที่เป็นเลขาธิการ
นะครับ
กลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนะฮะซึ่งก็ทราบว่า ได้รับแรงกดดันจากต้นสังกัดอยู่ไม่น้อยเหมือนกันก็คือโรงเรียนนะครับแต่ว่าก็เอาใจช่วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าการออกมาทำงานพวกนี้ มีราคาที่ต้องจ่ายซึ่งต้องอดทนกับเรื่องพวกนี้ให้ได้ ขอบคุณน้องแต้มมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องแต้มนะครับสันทนัทสัทธาพรนะครับซึ่งก็เป็นเด็กและเยาวชนที่ เป็นเลขาธิการการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนะครับทำงานเคลื่อนไหวในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนในโรงเรียน มีปัญหาค่อนข้างมากนะฮะในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนและก็การทำร้ายนักเรียน ในยุคปัจจุบันหรือในระบบการศึกษาไทยนะฮะจะต้องแก้ปัญหานี้กันอย่างไรไม่เฉพาะแต่เด็กนะฮะผู้ใหญ่เองก็ต้องร่วมกันคิดแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหานี้นะครับเพราะว่าการใช้ความรุนแรงกับเด็ก นำไปสู่ การมีสังคมในอนาคตที่เต็มไปด้วยความรุนแรงอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องป้องกันไว้ก่อนในขณะนี้นะครับร่วมกันรณรงค์ได้ที่ เว็บไซต์หรือว่าใน Facebook ของกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนะฮะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ change.org แล้วก็ลงชื่อได้นะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับติดตามรายการได้ใหม่ในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ